สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญจะเฮ็ดอ่อมหมูค่ะทุกคน อ่อมหมูใส่ผักชีลาว ใส่ผักกาดขาว ใส่ผักอีตู่ค่ะ ยายเพ็ญกำลังจะเตรียมผักเนาะค่ะเนาะ จะเด็ดผักชีลาวอันที่มันแก่ๆออกนะคะ ทุกคน ค่ะ ถือโอกาสมาทักทายกับพี่กับน้องกับบรรยากาศช่วงยามมื้อแลงเด้อค่ะ มีเรื่องทุกอกทุกใจเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องบ่ค่อยจะดีปานใดค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ยังแฮปปี้กับวันคริสต์มาสอยู่ดีๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> หลังจากที่ยายเพ็ญทักทายกับพี่กับน้องแล้วนะคะ ยายเพ็ญก็ไปบ้านหมู่เนาะค่ะเนาะ ไปงานปาร์ตี้แหละค่ะทุกคน ก็กลับมาค่ะ กลับมากะ โอ้ยทุกคน ยายเพ็ญน่ะบ่ได้หลับได้นอนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังค่ะ บ่ได้นอนเลยค่ะทุกคน สามียายเพ็ญเกือบแย่ค่ะ เกือบบ่รอดเมื่อคืน ที่จริงแล้วอ่ะบ่สบายก่อนหน้านี้สองมื้อแล้วค่ะ แต่บ่บอกยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ลาวบ่บอกยายเพ็ญนะคะทุกคน เมื่อคืนนี่อาการหนักค่ะ ยายเพ็ญก็บ่ได้นอนเลยค่ะทุกคน ว่าจะพาไปหาหมอแต่กลางดึกแล้วค่ะ แต่ว่าสามียายเพ็ญเนาะบ่ไป ตื่นแต่เช้าก็เลยไปหาหมอยามมื้อเช้าค่ะทุกคน มื้อเช้านี่ เป็นหยังบ่ติ ลาวเจ็บหน้าอกค่ะทุกคน เจ็บหน้าอกค่ะ บ่แม่นข้างซ้าย ข้างขวาค่ะทุกคน แล้วก็มาหาข้างหลัง ตรงสันหลังข้างหลังค่ะทุกคน ตรงกันเลยค่ะทุกคน ระหว่างช่วงหน้าอกข้างขวาค่ะ กับข้างซ้ายค่ะ จะตรงกันเลยค่ะทุกคน เจ็บจุกๆเสียบๆ คือจั่งมีแนวแทงน่ะ ลาวบอกค่ะทุกคน เจ็บแบบนั้นนะคะ จะเป็นเฉพาะช่วงเอนโตนอนนะคะทุกคน ลาวจะจุกช่วงนั้นค่ะ ยายเพ็ญก็นอนบ่หลับ ย้านสามียายเพ็ญน่ะ จั่งใดล่ะ หัวใจล้มเหลวไหมคะทุกคน ย้านลักษณะแบบนั้นไหมคะทุกคน ย้านแบบหลับแบบบ่ตื่น เฮาบ่ฮู้จั่งซี้ไหมคะทุกคน บ่ได้นอนเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนนี่ ว่าสิพาไป ลาวก็บอกว่าตื่นยามเช้าจั่งสิไป ว่าซั่นว่า ที่นี่ยามมื้อเช้าค่ะทุกคน มื้อเช้านี่พาไปหาหมอค่ะ หมอก็เอ็กซเรย์เนาะ เอ็กซเรย์ถึงหัวใจ หัวใจจะอยู่ข้างซ้ายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลาวบ่ได้เป็นอยู่ข้างซ้าย ลาวเป็นข้างขวาค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดพร้อมค่ะ ปอดก็ปกติค่ะทุกคน ปอดก็ปกติ คลื่นหัวใจก็ปกติ ทุกอย่างปกติ แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือกันว่าลาวคือเจ็บข้างขวา เจ็บคือมีแนวแทงค่ะทุกคน เจ็บจุกๆ ข้างขวา ทะลุข้างหลังเลยค่ะทุกคน ตรงกันเลยค่ะ ยายเพ็ญล่ะ ด้วยความที่มื้อคืนเนาะ ยายเพ็ญน่ะย้านน่ะทุกคน <laughs> นอนบ่หลับ นอนจอบเบิ่งลาวน่ะค่ะทุกคน ย้านสามียายเพ็ญหัวใจล้มเหลวไหมคะทุกคน แต่ว่าพอดีว่าก็อุ่นใจมาแน่ ลาวบ่ได้เป็นข้างซ้ายค่ะ แต่ว่าก็บ่สบายใจคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลาวว่าลาวผะอืดผะอมสิอ้วก อาการของลาวอะ เมื่อคืนน่ะ เป็นแบบนั้นค่ะทุกคน ผะอืดผะอมจะอ้วกพร้อม แล้วก็นอนบ่ได้ มันจุกมันแน่นนะ หน้าอกข้างขวาเรานะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็จะอ้วก อาการแบบนั้นค่ะทุกคน เมื่อคืนนี่ หลังจากที่กลับมาจากงานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลาวว่าลาวเป็นก่อนหน้านั้น สองมื้อก่อนหน้านั้นแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันบ่ได้หนักขนาดนั้น เขาบ่ได้เว้าสู่ยายเพ็ญฟัง แต่ว่าเมื่อคืนนี่แย่เลยค่ะทุกคน เพราะว่าอาการจะอ้วก จะอ้วกพร้อมค่ะ ยายเพ็ญก็ด้วยความที่ว่ายายเพ็ญน่ะย้านเนาะค่ะเนาะ ย้านแบบว่าเกี่ยวกับระบบหายใจของเรา ระบบทางเดินหายใจนะ ยายเพ็ญละย้านหัวใจล้มเหลว ย้านแบบนั้นนะคะทุกคน แนวยายเพ็ญย้านค่ะ คุมสิไป ลาวบ่ไป ก็เลยยามมื้อเช้าก็เลยพากันไปค่ะทุกคน หมอก็ให้ยามา หมอก็ให้ยามา มาเบิ่งว่ากินยาแล้วว่าอาการนี่ยังเป็นบ่ทุกคน ถ้าเป็นก็จะได้กลับไปใหม่อีกค่ะ สามียายเพ็ญเพิ่นก็บ่เข้าใจคือกันว่าเกิดหยังขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ระบบหัวใจเนาะ มันหัวใจสิอยู่ข้างซ้าย แต่ว่าลาวเป็นข้างขวานะคะทุกคนค่ะ หมอก็ว่าทุกอย่างปกติหมด แต่ว่าบ่เข้าใจว่าลาวคือปวด ตอนนี้ก็ยังปวดค่ะทุกคน แต่ว่าก็กินยาแล้วค่ะ เบิ่งอาการ เบิ่งว่ามื้อแลงสิเป็นจั่งใด สิเป็นช่วงยามมื้อแลง ช่วงลาวสินอน ทุกคน ช่วงลาวเอนโตลงค่ะ จะเป็นเลยค่ะทุกคน หน้าอกข้างขวานี่กับข้างหลังนี่ค่ะ ตรงกันเลยค่ะทุกคน จะเป็นช่วงนอนค่ะ ช่วงเอนตัวนอน อาการหนักเมื่อคืนนี่ ลาวก็ว่าลาวเกือบบ่รอด ลาวว่า บ่เคยเป็นเนาะ ยายเพ็ญก็บ่เคยเป็น ก็เลยบ่รู้ว่าอาการของเรานี่คือหยัง แต่ที่แน่ๆ แล้วว่าลาวจะอ้วกพร้อม ยายเพ็ญก็บ่สบายใจ ย้าน <laughs> ระบบหายใจล้มเหลวไหมคะทุกคน เมื่อคืนนี้ โอ้ย เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญคิดมากคิดหนักเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คิดหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะทุกคน <laughs> เบิ่งมื้อแลงว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ อีกอย่างหนึ่งสามียายเพ็ญน่ะ ออกกำลังกายหนักนำเด้ค่ะทุกคน ออกกำลังกาย แล้วก็เฮ็ดเวียกบ่หยุดบ่เซาจักเทื่อ ก็ห้าม ห้ามเด้ค่ะทุกคน แต่ก็เฮ็ด หมอว่าก็มีส่วนคือกัน หมอว่าถ้าออกกำลังกายหนักๆ มาก แต่ว่าผลเอ็กซเรย์แนวเทิงปอดเนาะค่ะเนาะ เทิงปอด เทิงหัวใจของเราเนาะ ปกติค่ะ ปกติ บ่เป็นหยัง เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ก็บ่สบายใจเลยค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญคิดหนักเลยค่ะ เมื่อคืนนี่เห็นอาการลาวแล้ว เดี๋ยวก็เที่ยวเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวก็เที่ยวเข้าห้องน้ำ บ่ยอม บ่ยอม บ่ยอมไปหาหมอเมื่อคืน กลางดึกนำ ลาวบ่ยอมไป ลาวว่ารอตอนเช้าจั่งไปว่าซั่น เบิ่งมื้อแลงสิจั่งใดเลยค่ะทุกคน เป็นมาแล้วค่ะ 3 มื้อ เบิ่งมื้อแลงสิเป็นจั่งใด มื้อแลงน่ะมื้อที่ 4 เนาะ หวังว่าคือสิบ่เป็นหยัง คิดย้านเนี่ยค่ะทุกคน คิดย้าน ย้านแบบหัวใจล้มเหลว ไปแบบ นอนแบบบ่ตื่นน่ะ ยายเพ็ญละย้านแบบนั้น <laughs> ย้านแบบนั้นล่ะค่ะทุกคน เมื่อคืนนี่ แป๊บๆ ก็ลุกขึ้นแล่นเข้าห้องน้ำ จะอ้วก อ้วกแล้วก็แน่น แน่นหน้าอกขึ้นข้างขวา แน่นจุกๆ เสียบๆ เสียบคือมีแนวแทง ผู้ใดเคยเป็นอาการแบบนี้เนี่ยค่ะ ทุกคนช่วยบอกยายเพ็ญเนี่ยค่ะ สามียายเพ็ญเป็นแบบนั้น ยายเพ็ญเนี่ยบ่เคยเป็นอาการแบบนี้ก็เลยได้บ่ฮู้ ไปหาหมอเพิ่นก็ว่า ตรวจเอ็กซเรย์หมด เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง ปอดปกติ ที่หมอเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งปอดกับคลื่นหัวใจเนาะ เกี่ยวกับหัวใจเนาะ เพิ่นก็ว่าผลจากถ้าเฮาประสบอุบัติเหตุล้ม หรือออกกำลังกายหรือเฮ็ดอิหยังหนักๆ ก็สิมีส่วนว่าซั่นว่า ก็เลยเอ็กซเรย์เบิ่งนะคะทุกคน แต่ว่าผลออกมาก็ปกติอยู่ค่ะ เบิ่งแต่เบิ่งว่าลาวสินอนได้บ่มื้อแลงเนาะ ใจบ่ดีเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญใจบ่ดีเลยค่ะ มาแต่งานปาร์ตี้กะบ่ดึกดอกค่ะทุกคน แต่ว่าบ่ได้นอนเพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะแล่นเข้าแต่ห้องน้ำ มาเป็นอยู่ช่วงหลังเที่ยงคืนค่ะทุกคน หลังเที่ยงคืนไปแล้ว หมอบอกว่าถ้าเกิดกินยาไปแล้วอาการบ่ดี ให้กลับไปใหม่ ให้ไปตรวจเช็คใหม่นะคะทุกคน ตรวจโรคแนวอื่นนำ ว่าย้านเป็นไทรอยด์บ่ อิหยังจั่งซี้นะคะทุกคน ก็สิได้กลับไปใหม่เลยค่ะทุกคน ถ้าบ่ดีขึ้น เบิ่งว่าสิจั่งใด ยายเพ็ญก็หนักใจ หนักใจ เป็นมาเป็นช่วงเอนโตนอน ยามมื้อแลงสินอนนะคะทุกคน ช่วงเข้านอนค่ะ ช่วงเข้านอนก็บ่แม่นว่าเป็น สำคัญคือว่าเป็นกลางดึกกลางดื่นนี่แหมค่ะทุกคน เป็นตะเว็นๆ เฮาก็สิได้พาไปหาหมอตะเว็นๆ เนาะ เป็นกลางดึกกลางดื่น แล้วอาการของเราจะเป็นแบบนี้ 3 คืนติดกันล่ะค่ะ มีผู้ใดเป็นอาการแบบนี้เนี่ยค่ะ ช่วยบอกยายเพ็ญแหน่เด้อค่ะ ว่าเกิดจากหยัง เพราะว่าหมอเพิ่นไปตรวจเช็คแล้วก็ว่าปกติว่าซั่น หัวใจ คลื่นหัวใจทุกอย่างก็ปกติ ปอดก็ปกติ ว่าค่ะ แต่ว่าอาการนี่คือเป็นย้อนหยัง ก็ยังบ่ทันได้ฮู้แน่ชัดนะคะทุกคน มาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายยามมื้อแลงเด้อค่ะ เมนูยายเพ็ญมื้อนี้ก็สิอ่อมหมู ก็สิบ่ได้โชว์ตอนเฮ็ดตอนกินเนาะค่ะเนาะ มาบอกมาทักมาทายค่ะ มาส่งข่าวเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย